ก็สำหรับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของเอกนามนะครับ เอกนามก็คือมันเป็นนิพจน์ นิพจน์ก็คือ อ่าคำอธิบายก็คือ เป็นรูปแบบรูปแบบหนึ่งอ่ะคือนิพจน์ด้วยการเขียนที่อยู่ในรูปของค่าคงที่ก็คือตัวเลข ค่าคงที่ก็คือเป็นตัวเลข เขียนในรูปของค่าคงที่คือตัวเลข อยู่กับตัวแปรนะครับ ก็คือตัวแปรก็พวก ตัวแปรก็พวกเป็น x y z ประมาณนี้นะครับ โดยที่ไอตัวแปร ตัวแปรตรงนี้เนี่ย ตัว x y z ตรงนี้เลขชี้กำลังเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวก ยกตัวอย่างเช่น ห้า x ตรงนี้เป็นเอกนาม เพราะว่าถ้าเขียน x เฉยๆ ไม่มีเลขชี้กำลังนะครับ ก็จะได้ว่าอันนี้คือจะมีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งนะครับ ลบสอง คือด้านซ้ายลบสองตรงนี้คือรูปของค่าคงตัวหรือตัวเลข x กำลังสามก็คือตัวแปรกำลังสามคือเลขชี้กำลังซึ่งสามมีค่าเป็นบวกนะครับ สี่ x y กำลังสองจะเขียนตัวแปรหลายตัวก็ได้ แต่ตัวแปรทุกตัวต้องมีเลขชี้กำลังเป็นศูนย์หรือเต็มบวก x ตรงนี้ก็คือเป็น x กำลังหนึ่ง y กำลังสองมีค่าเป็นบวกทั้งคู่เลย ก็ถือว่าจำนวนทั้งสองตัวนี้เป็นเอกนามนะครับ ทั้งสามตัวนี้เลยเป็นเอกนามนะครับ ตามทันปะ
ได้ค่ะ
โอเค ก็ต่อไปนะครับผมก็คือและเรามาดูกันเลย เรามาดูตัวอย่างว่าอันไหนเป็นเอกนามไม่เอกนาม ตัวอย่างเช่น ตอนนี้แล้วกัน สี่ส่วนสาม x กำลังสอง y กำลังสาม ตัวนี้นะครับผมถือว่าเป็นเอกนาม เพราะว่า ix ตรงนี้ก็เป็นบวก y ชี้กำลังก็เป็นบวก โอเค ต่อไปนะครับผม ตัวอย่างอีกอันนึง ลบหนึ่ง มันไม่มีตัวแปรเลย ก็ถือว่าเป็นเอกนามเหมือนกัน มีแต่ค่าคงตัว ถือว่าเป็นเอกนาม ใช่ ต่อไป ศูนย์จุดสอง a b กำลังสอง c นะครับ จะได้ว่า a อันนี้ a ชี้กำลังเป็นหนึ่ง b เลขชี้กำลังเป็นสอง c เลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง ทั้งหมดเลขชี้กำลังเป็นบวก ก็ถือว่าอันนี้เป็นเอกนาม มาดูตัวอย่างต่อไปก็คือ สี่ x กำลังลบสาม เห็นได้ว่าเลขชี้กำลังของ x ปีค่าเป็นลบ แปลว่าอันนี้ไม่เป็นเอกนาม ต่อไปเอานี้ดีกว่า x ส่วนด้วย y กำลังสอง อันนี้เป็นเศษส่วน ซึ่ง x ส่วน y กำลังสองอ่ะ ตัวเศษส่วนอ่ะ มันหมายถึงเลขชี้กำลังติดลบ อาจจะเขียนอีกรูปหนึ่งก็เป็น x คูณกับ y ยกกำลังลบสองสังเกตเห็นว่าอันนี้มันติดลบ ซึ่งจะมีติดลบแม้แต่ตัวเดียวไม่ได้ จะถือว่าไม่เป็นเอกนามนะครับ อีกอันหนึ่งที่ไม่เป็นเอกนามก็เช่น a บวก b คือ คือถ้าเป็นเอกนามอ่ะก็คือเป็นการอยู่ในก้อนเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการคูณ คูณแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอยู่ในก้อนเดียวกันแต่อันเนี้ยมีสองก้อนเอามาบวกกัน อันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นเอกนามนะครับ แต่ก็อีกอันนึงอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายละหกลบ x กำลังสี่นะครับ ถือว่ามีสองก้อน เอามาบวกกันคือหกกับลบ x กำลังสี่ก็ถือว่าไม่เป็นเอกนาม เพราะว่าเป็นการบวกลบกันนะครับ ให้จดก่อนตรงนี้
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ ก็ ต่อไปนะครับผมเป็นหัวข้อที่มีชื่อว่าเอกนามที่คล้ายกัน เอกนามที่คล้ายกันคือมีตัวแปรเหมือนกัน เช่น x y มี x y เหมือนกัน และได้ชี้กำลังเท่ากัน เห็นว่าอันนี้เป็น เห็นว่าอันนี้เป็น x กำลังหนึ่ง y กำลังสาม อันนี้ก็เป็น x กำลังหนึ่ง y กำลังสามเหมือนกัน เพียงแต่ว่า สัมประสิทธิ์ อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ก็คือว่าสังเกตว่า สำหรับไอตัวด้านซ้ายมีสัมประสิทธิ์คือสอง ตัวด้านขวาสัมประสิทธิ์เป็นลบห้า สัมประสิทธิ์หมายถึงตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปร ก็คืออันนี้ก็คือเลขสอง อันนี้ก็คือเลขลบห้านะครับ อันนี้จะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ เอาง่ายๆคือตัวแปรกับเลขชี้กำลังเหมือนกัน ถือว่าเอกนามทั้งคู่นะครับผม คล้ายกัน นะครับ เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างเช่น หก x y คล้ายกับ ลบ x y สังเกตเห็นว่ามีตัวแปรเป็น x y เหมือนกัน ต่างกันที่สัมประสิทธิ์ด้านซ้ายคือหก ด้านขวาคือลบหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็เช่น หนึ่งส่วนสอง a b กำลังสอง จะคล้ายกับ เจ็ดส่วนแปด a b กำลังสอง ตัวแปรต้องเหมือนกัน แป๊บนึงนะ ตัวแปร ตัวแปรนะครับ ก็คือ เอ บี กำลังสองเหมือนกัน เพียงแต่เลขด้านหน้านะครับ จะไม่เหมือนกัน หรืออีกเอาอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ก็คือเป็น เจ็ด a กำลังสอง b กำลังศูนย์ c กำลังสาม ก็จะคล้ายกับ ยี่สิบสาม a กำลังสอง b กำลังศูนย์ c กำลังสาม แบบนี้เป็นต้น แค่ตัวเลขต่างกัน แต่ด้านหลังที่เป็นตัวแปรต้องเหมือนกัน เหมือนทั้งตัวแปรเลย มี a b c เหมือนกัน แล้วก็เลขชี้กำลังต้องเหมือนกันด้วย นี่ก็คือหัวข้อเอกนามที่คล้ายกันนะครับ โอเค อันนี้คือ concept เรื่องเอกนาม ก็มีแค่นี้แหละ สิ่งที่ให้น้องลองทำดูก็คือทำแบบฝึกหัดที่หนึ่ง จงหาว่าข้อใดเป็นเอกนามเพื่อทดสอบความเข้าใจให้เวลาทำสองนาทีครับผม อันนี้น้องบีเรียนตอนไหนล่ะ น้องบีเรียนเรื่องนี้ตอนไหน
อันนี้เรียนคือเบื้องต้นพื้นฐานแต่ว่า ตอนนี้ก็คือเขามีทวนให้บ้างนิดหน่อย
โอเค พี่ก็จะทวนตั้งแต่ตั้งแต่ต้นบทเลย ซึ่งคือวันเนี้ยสามชั่วโมงเนี้ยนะครับ จบบทแน่นอน โอเค ให้ทำดูสองนาทีลองดู ขออนุญาตแก้นิดนึงนะ ข้อนี้ ข้อนี้นะกำลังสองอยู่ตรงนี้ แก้นิดนึง ที่เหลือก็โอเคแล้ว
อ๋อ โอเคค่ะ
เสร็จยังครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค มาเช็คมาเช็คกันเลย ข้อแรก ห้า x อยู่มีตัวแปรกับมีมีตัวเลขกับมีตัวแปรอยู่คู่กันเป็นเอกนาม ข้อสอง สี่ x y มีตัวแปรหลายตัวอยู่ติดกันถือว่าเป็นเอกนามเหมือนกัน ข้อนี้ข้อสาม หก x กำลังลบสามสามเลขที่กำลังติดลบ ถือว่าไม่เป็นเอกนามนะครับ ต่อไปเห็นว่ามีสองก้อนทำการบวกลบกัน ก็ถือว่าไม่เป็นเอกนาม ข้อที่ห้าเลขที่กำลังเป็นบวกหมดเลยอยู่ในก้อนเดียวกันเป็นข้อหกอันนี้จะมีค่าเท่ากับ x คูณกับ y กำลังลบสองเป็นเศษส่วนถือว่าไม่เป็นเอกนาม มีสองก้อนบวกลบกัน ก็ถือว่าไม่เป็นเอกนาม อันนี้อันนี้ระวังดีๆ ห้า x บวก สาม x ได้ แปด x ซึ่ง แปด x มันก็คือตัวแปรคูณกับตัวเลขนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเอกนาม มันบวกกัน เอาผลลัพธ์ เอาผลลัพธ์ที่ได้อะถือว่าเป็นเอกนาม แล้วก็สุดท้าย x บวก y x บวก y มันมันสองก้อนอะมันมันเหมือนสองก้อนเอามาบวกกันนะครับผม ซึ่งมันก็ผิดหลักเกณฑ์ของเอกนาม ก็ถือว่าอันนี้ก็ไม่เป็นสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น x y กำลังสอง ด้านหลังเป็น x y กำลังสาม มันไม่คล้ายกัน มันบวกกันไม่ได้ เราก็มองว่าอันเนี้ยคือสองก้อน ซึ่งถ้าเป็นสองก้อนแบบเนี้ยก็ถือว่าไม่เป็นเอกนามนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าไอ้ก้อนก้อนพวกว่า ก้อนพวกเนี้ยนะครับ ที่เอามาบวกลบกันแบบเนี้ยนะครับ ที่เอามาบวกลบกันไม่ได้เป็นสองก้อนขึ้นไป ที่เราไม่ได้เอกนาม เพราะว่าเราจะเรียกมันว่าพหุนาม จะได้เรียนในหัวข้อถัดไปนะครับ ก็คือหัวข้อที่สอง ตรงนี้ทันไหมตรงนี้
ผ่านได้เลยค่ะ
ผ่านได้เลยโอเคครับ ก็พหุนามนะผมคือการคือเอกนาม แต่ว่าเขียนในรูปการบวกสองเอกนามขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ สังเกตเห็นว่ามีตัวแปรที่แตกต่างกันเลยไม่สามารถเอามาคำนวณกันได้นะครับ แบบนี้จึงเรียกว่าพหุนามนะครับผมพหุนามในรูปสำเร็จก็คือไม่มีพจน์ใดคล้ายกัน เพราะว่าถ้าพจน์ถ้าพจน์มันคล้ายกัน ยกตัวอย่างเช่น ให้ดูข้อนี้ ข้อนี้ นี่ ให้ดูข้อนี้ ข้อ หนึ่งจุดแปด ก็เมื่อบวกเสร็จแล้วอะครับ มันก็กลายเป็นเอกนามได้ ซึ่งจริงๆแล้วอะครับ เราเรียนเรื่องพหุนามนะ ก็เลยมองว่าพหุนามที่อยู่ในรูปสำเร็จตรงนี้นะครับ จะไม่มีพจน์ใดคล้ายกันนะครับ ก็แปลว่าเราไม่สามารถเอาพหุนามสองอันมารวมกันได้เป็นเอกนาม ก็จะเรียกว่าพหุนามในรูปสำเร็จ ดีกรีของพหุนาม คือดีกรีสูงสุด ซึ่งดีกรีคืออะไร ดีกรีคือเลขชี้กำลังของตัวแปร ยกตัวอย่างเช่น เรามีสมการเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง เลขชี้กำลังตัวแรกคือสอง อันนี้คือหนึ่ง อันนี้มองเป็น x กำลังศูนย์นะครับ ดีกรีสูงสุดก็คือเลขชี้กำลังที่มากสุดสำหรับข้อนี้ก็จะได้ว่าสมการนี้ก็จะมีดีกรีเป็นสองเป็นต้น พหุนามในรูปสำเร็จนะครับผมก็คืออันนี้จะทำให้ดูเลย นี่คือตัวอย่างนะ ก็คือให้เราดูพจน์ไหนคล้ายกัน เราก็สามารถเอามาบวกกันได้นะครับผม ก็ดูดีๆนะครับ สังเกตว่าข้อนี้นะครับ มันมี ห้า เอ็กซ์ กับ แปด เอ็กซ์ ที่มีตัวแปร x เหมือนกันนะครับผม แค่นี้แหละ ถ้าเราเอามาบวกกันแล้วจะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง y นะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง y ลบกับ สี่ เอ็กซ์ วาย บวกกับดูตรงนี้ ห้า เอ็กซ์ กับ แปด เอ็กซ์ รวมเป็น สิบสาม เอ็กซ์ นะครับ ต่อไปลบกับ x กำลังสี่นะครับ โอเค วิธีการดูดีกรีนะครับ ให้ดูสัมประสิทธิ์ของเลขชี้กำลังของ x และก็ y อย่างอันนี้นะครับผม อย่างอันนี้นะ ดูตัวแรกนะ ก็จะได้ว่า x ตรงนี้ตรง x จะเป็นกำลังสอง ตรง y เป็นกำลังหนึ่ง แล้วก็เอาตรงเนี้ย เอาเอาค่าเลขชี้กำลังของ x กับ y อ่ะ เอามาบวกกัน ก็จะได้เป็นตรงนี้นะ จะได้เป็นดีกรีสองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ อันนี้ก็มองเป็น x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งนะครับ เอาดีกรีแต่ละอันมารวมกัน ก็จะกลายเป็นสอง ต่อไป สิบสาม x สิบสาม x ตรงนี้ก็เป็นกำลังหนึ่ง นี่ก็เป็นดีกรีหนึ่ง อันนี้สำหรับเลขชี้กำลังคือสี่ ก็จะได้ว่าดีกรีสี่ ค่าที่มากที่สุดก็คือสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบดีกรีสี่นั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมก็คือดูข้อที่สองนะครับผมข้อนี้เลยนะครับ ตรงไหนคล้ายกันนะครับ ไอ้ตรงที่คล้ายกันก็คือตรงนี้ ลบห้ากับบวกสองนะครับผม สามสี่ห้า โอเคไม่มีละที่เหลือก็ไม่มีละนะครับ ก็จะได้ว่า เวลาเราเขียนนะครับเราก็เอามารวมกันก็จะกลายเป็น หก x กำลังสองลบสอง x กำลังสี่บวก x ตรงนี้ดูลบห้าบวกสองเป็นลบสามนะครับ ลอกเลยตรงนี้ก็ลอกเลยเป็น เป็นลบสอง x กำลังสาม บวกกับเก้า x กำลังห้า สังเกตดีกรีอันนี้ดีกรีสองอันนี้ดีกรีสี่ อันนี้ดีกรีหนึ่ง ห้า ตัวมากสุดคือห้าเพราะนั้นก็ได้ว่าดีกรีของข้อนี้คือห้า ตามทันไหมตรงนี้
ได้ค่ะ
โอเคแป๊บนึงนะตอนนี้เหมือนว่าคอมคอมตอนนี้ค้างไม่รู้ดิ ตอนนี้ตอนนี้จอหน้าจอหลุดแป๊บนึงเน็ตมีปัญหาเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง